14 ปีที่หายไป ถ้าโลกนี้มีปุ่มให้รีเซ็ตแล้วกดย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ในอดีต เราคงอยากรู้ว่าคุณทักษิณอยากกลับไปทำอะไรบ้าง ถ้าทักษิณยังอยู่เมืองไทย และวันนั้นทักษิณไม่ขายชินคอร์ปให้เทมาเซก ตอนนี้คุณทักษิณจะเป็น1 ใน 5 คนรวยที่สุดในประเทศไทย วันนี้เป็นวันครบรอบ 11 ปีรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ดูเหมือนว่าตั้งแต่วันนั้นมา ประเทศไทยก็เริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนั้นคุณทักษิณชินวัตรปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีอยู่ในสหรัฐ เมื่อเจอรัฐประหารจึงทำให้ต้องลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ นับตั้งแต่นั้นมา จริงๆแล้วคุณทักษิณได้กลับประเทศไทยอีกครั้งในปี 2551 แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ในวันนี้ทางช่องของเราจะมาเล่าประวัติการทำธุรกิจของคุณทักษิณไม่ได้มาพูดถึงเรื่องการเมือง และขออนุญาตผู้ฟัง อย่าคอมเมนต์เรื่องการเมือง เมื่อย้อนกลับไปดูประวัติต้นตระกูลชินวัตร คุณปู่เป็นคนจีน อพยพมาอยู่เชียงใหม่ ค้าขายเส้นไหมจากจีน ได้ตั้งโรงงานทอผ้า และร้านชินวัตรผ้าไหม มีชื่อเสียงโด่งดัง คุณทักษิณก็มีหัวการค้าตั้งแต่เด็ก ช่วยคุณพ่อขายกาแฟ และดูแลโรงหนัง ปี 2522 ตอนอายุ 30 ปี จบปริญญาเอก คุณทักษิณเรียนดีมาก ได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ และได้ทุนไปเรียนต่อจนจบปริญญาเอก เมื่อกลับมารับราชการ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้ทำกิจกรรมส่วนตัวไปด้วย ทั้งขายผ้าไหม ขายภาพยนตร์ ปี 2526 ตอนอายุ 34 ปี คุณทักษิณตั้งบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์ ในสมัยก่อน การซื้อขายกับราชการมีข้อกำหนดมากมาย ทำให้บริษัท IBM ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกา ไม่สามารถเซ็นสัญญาตรงได้ จึงแต่งตั้งบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์ของคุณทักษิณให้เป็นบริษัทคู่ค้า ในการขายคอมพิวเตอร์ให้ภาคราชการ ทำให้ธุรกิจเติบโต นอกจากจะเป็นตัวแทน IBM แล้ว ยังเป็นตัวแทนให้ AT&T ขาย Data Kit ระบบสื่อสารข้อมูลพร้อมเสียงให้องค์การโทรศัพท์ จนมาถึงการได้สัมปทานคลื่นความถี่วิทยุอีกหลายคลื่น จากคณะกรรมการประสานงาน การจัดและบริหารความถี่วิทยุแห่งชาติ หรือกบท.
โดยร่วมทุนกับต่างชาติ ให้บริการแพ็คลิงก์เพจเจอร์ในยุคแรก และต่อมาทำเองในชื่อของโฟนลิงก์ จากนั้นคุณทักษิณได้สัมปทานโทรศัพท์ GSM 900 เมกะเฮิรตซ์และดาวเทียมไทยคม คุณทักษิณจึงลาออกหลังจากรับราชการมา 8 ปี และพันตำรวจโทเป็นยศสุดท้าย แต่ยศถูกถอดโดยคสช.ในปี 2558 ปี 2533 ตอนอายุ 41 ปี คุณทักษิณ IPO บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นครั้งแรก บริษัทหลักของคุณทักษิณมี 3 บริษัทดังนี้ บริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์เซอร์วิสแอนด์อินเวสเมนต์จำกัด ชินคอป หรืออินทัชในปัจจุบัน ก่อตั้งในปี 2526 IPO ปี 2533 บริษัทนี้เป็น holding company ถือหุ้นบริษัทอื่น ปัจจุบันถือหุ้น AIS 40.45% และไทยคม 41.41% บริษัท Advanced Info Service จำกัด AIS ก่อตั้งปี 2529 IPO ปี 2534 บริษัทชินแซทเทลไลท์จำกัด ไทยคมในปัจจุบัน ก่อตั้งปี 2534 IPO ปี 2537 คุณทักษิณไม่ได้ถือหุ้น AIS และไทยคม แต่ถือหุ้นในชินคอป แล้วเอาชินคอปมาถือ AIS และไทยคมอีกที หมายความว่าถ้าคุณทักษิณขายกิจการทั้งหมดให้คนอื่น ก็ขายหุ้นในชินคอปทีเดียว หลังจากนั้นคุณทักษิณก็เริ่มเข้าสู่การเมือง โดยการชักชวนจากพลตรีจำลองศรีเมือง ปี 2544 ตอนอายุ 52 ปี คุณทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 และเป็นนายกคนแรก และคนเดียวที่มาจากการเลือกตั้งที่อยู่จนครบเทอม ก่อนเข้ารับตำแหน่ง คุณทักษิณและภรรยาได้ชี้แจงทรัพย์สิน 15,124 ล้านบาท มีผลงานมากมายภายใต้รัฐบาล ตั้งแต่โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุน ครัวไทยครัวโลก สนามบินสุวรรณภูมิ การแปลงรัฐวิสาหกิจให้เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ หวยบนดิน ทำให้ถัดมาในสมัยที่ 2 ก็ชนะการเลือกตั้งอีกในปี 2548 มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ในอีกด้านของการบริหาร มีคนโจมตีนโยบายประชานิยม ไม่ชี้แจงรายละเอียดทรัพย์สินให้ครบ โดยอ้างว่าเผลอเรอ และมีการเปลี่ยนสัญญาหลายฉบับ เพื่อเอื้อให้บริษัทกลุ่มชินวัตร ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ศาลตัดสินยึดเงินในเวลาต่อมา ปี 2549 จุดเปลี่ยน เรื่องพีคสุดก็คงจะหนีไม่พ้น ปี 2549 คุณทักษิณขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซก บริษัทลงทุนของรัฐบาลสิงคโปร์ ดีลตอนนั้นมีมูลค่า 73,274 ล้านบาท ซึ่งเป็นดีลประวัติศาสตร์ที่สูงสุดในไทยในเวลานั้น โดยมีประเด็นที่ 1 คือ ทักษิณขายหุ้นหลังจากใช้พรบโทรคมนาคม ฉบับใหม่เพียง 2 วัน พรบโทรคมนาคมฉบับใหม่มีเนื้อหาอะไรที่สำคัญ พรบนี้อนุญาตให้คนต่างประเทศถือหุ้นในบริษัทโทรคมนาคมเพิ่มขึ้นจาก 25% เป็น 50% และก็ดูเป็นการสอดคล้องกันว่าใน 2 วันต่อมา คุณทักษิณขายหุ้น 49.595% ในบริษัทชินคอปให้เทมาเซก และอีกประเด็นคือการไม่เสียภาษีในการขายหุ้น บริษัทแอมเพิลริชคือบริษัทของคุณทักษิณที่อยู่ในบริติชเวอร์จิน ถ้าขายให้เทมาเซกตรงๆจะต้องเสียภาษี เพราะแอมเพิลริชถือเป็นนิติบุคคล ถ้านิติบุคคลขายหุ้นมีกำไรจะต้องเสียภาษี คุณทักษิณจึงเลี่ยงให้แอมเพิลริชไปขายต่อให้ลูกของคุณทักษิณในราคาต่ำเพื่อไม่ให้แอมเพิลริชมีกำไรทำให้ไม่โดนภาษี และให้ลูกมาขายต่อให้เทมาเซกอีกทีหนึ่ง เพราะบุคคลธรรมดาซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษี สรุปแล้วเดี๋ยวนี้คุณทักษิณใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายที่แม้แต่ตัวกรมสรรพากรเองก็ยังงง กลับความเห็นไปมาไม่รู้จะเก็บภาษีดีไหม เพราะถ้าดูที่กฎหมายตรงๆก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ความเห็นสรรพากรครั้งสุดท้าย คือเจตนานี้จัดว่าเป็นนิติกรรมอำพรางให้โดนเก็บภาษีด้วย แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ได้เปลี่ยนชีวิตคุณทักษิณไปตลอดกาล เรื่องนี้เป็นจุดที่ทำให้เรื่องใหญ่โตขึ้นมา จนคุณทักษิณต้องยุบสภาและมีเรื่องราวต่างๆตามมาทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองจึงทำให้เกิดรัฐประหารในวันนี้เมื่อ 14 ปีที่แล้ว ปี 2553 ศาลฎีกาตัดสินยึดเงินคุณทักษิณ 46,373 ล้านบาทให้ตกเป็นของแผ่นดิน โดยเหตุผลคือใช้อำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรีเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจของตนเอง มีการแก้ไขสัญญาหลายฉบับเพื่อเอื้อให้ AIS และไทยคมให้มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลง 46,373 ล้านบาท ที่โดนยึด คือส่วนของกำไรและเงินปันผล หลังจากการเป็นนายกรัฐมนตรี สรุปแล้ว คุณทักษิณได้เงินมาจากเทมาเซก 73,274 ล้านบาท โดยไม่เสียภาษี แต่มาโดนยึด 46,373 ล้านบาท คิดง่ายๆก็เหลือ 26,901 ล้านบาท นี่ยังไม่รวมสรรพากรที่จะเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง จากการขายหุ้นเทมาเซก ฝ่ายคุณทักษิณมองว่า เงินส่วนกำไรโดนยึดไปแล้ว จะมาเก็บภาษีอะไรอีก เพราะไม่มีกำไรแล้ว แต่อีกฝ่ายก็มองว่าเป็นต่างกรรมต่างวาระ มีสิทธิ์ยึดอีกได้ สรรพากรเรียกเก็บภาษี พร้อมดอกเบี้ยย้อนหลัง 17,629.58 ล้านบาท ถ้าสรรพากรตามเก็บได้จริง เงินคุณทักษิณก็จะเหลือ 9,271.42 ล้านบาท น้อยกว่าครอบครัวคุณต๊อบ เถ้าแก่น้อย ที่ตอนนี้มีทรัพย์สินมูลค่า 19,409 ล้านบาท ปี 2560 แล้วถ้าทักษิณไม่ขายหุ้นให้เทมาเซกในตอนนั้น ตอนนี้คุณทักษิณจะมีเงินเท่าไหร่ บริษัทอินทัช ชินคอร์ปเดิม ตอนนี้มีมูลค่าบริษัท 189,980 ล้าน ถ้าคุณทักษิณถือสัดส่วนเดิมที่ 49.595% ตอนนี้จะมีมูลค่า 94,220 ล้านบาท หลายคนอาจจะคิดว่าเยอะแล้ว แต่จริงๆแล้ว เงินปันผลตั้งแต่ปี 2549 ที่บริษัทชินคอร์ปจ่ายทั้งหมด ให้ผู้ถือหุ้นรวมกันมากถึง 138,288 ล้านบาท เมื่อคูณสัดส่วน 49.595% จะได้เป็น 68,584 ล้านบาท เมื่อรวม2รายการเข้าด้วยกัน ก็จะได้คำตอบว่า ถ้าคุณทักษิณยังถือหุ้นชินคอร์ปอยู่ คุณทักษิณจะมีเงิน 162,804 ล้านบาท เงินจำนวนนี้มากกว่ามูลค่าที่ขายให้เทมาเซก2เท่า และเทียบไม่ได้เลยกับเงินที่เหลือหลังจากโดนยึดไป และถ้าคุณทักษิณยังถือหุ้นชินคอร์ปอยู่ คุณทักษิณน่าจะติดอันดับคนรวยอันดับที่ 5 ของประเทศไทย เป็นรองเพียงเจ้าของ CP ไทยเบฟเซ็นทรัลและกระทิงแดง แต่ตอนนี้คุณทักษิณอายุ 70 ปีแล้ว และกำลังลี้ภัยอยู่ที่ต่างประเทศ มีคดีความหย่ากับคุณหญิงพจมานภรรยา เรื่องนี้ทำให้คิดได้ว่า ไม่ว่าคนเราจะรวยแค่ไหน สิ่งที่ต้องการจริงๆก็คงจะเป็นความสุขไม่ใช่ตัวเงิน ถ้าโลกนี้มีปุ่มให้รีเซ็ตแล้วกดย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ในจุดเดิมในอดีตก็น่าสงสัยว่า คุณทักษิณ อยากกดปุ่มนั้นหรือไม่ คุณทักษิณอยากกดรีเซ็ตปีย้อนกลับไปปี 2544 แล้วหยุดเล่นการเมืองหรือไม่ 14 ปีที่ผ่านมาก็คงเป็น 14 ปีที่หายไปของคุณทักษิณ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทักษิณแต่น่าจะเป็น 14 ปีที่หายไปของเราทุกคน ประเทศไทย เรื่องราวทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเราเกี่ยวข้องกันทั้งหมด จากอดีตสู่ปัจจุบันผลจากการกระทำของทุกคนได้ส่งผลมาจนถึงวันนี้ และคงโชคร้ายสำหรับเราที่โลกนี้ไม่มีปุ่มรีเซ็ตให้ย้อนกลับไป แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป คืออนาคตของเรา ตัวเราเองจะเป็นคนให้กำเนิดอนาคต แล้วเราทุกคนจะเลือกทางเดินแบบไหนที่ภูมิใจได้ว่า เป็นทางเดินที่ถูกแล้วและไม่อยากกดปุ่มรีเซ็ตอีกต่อไป